สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย มาในครั้งนี้ผมจะมา แมทชิ่งนะครับของท่านที่เกิดในแต่ละวันว่ามารักกันแล้วความรักของท่านจะเป็นอย่างไร เป็นการแมทชิ่งเป็นสมการความรักที่เป็นสถิติ มีความเป็นมาที่ยาวนานแน่นอน และบ่งบอกว่าความรักของท่านนั้นกับคู่รักของท่านนั้นมีแนวโน้มว่าจะไปด้วยกันอย่างดี หรือจะต้องเลิกรากัน จะสุขหรือทุกข์จะรุ่งหรือจะร่วง มาในครั้งนี้จะมาพูดถึงความรักของท่านที่เกิดในวันเสาร์มารักกับคนวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายวันเสาร์ผู้หญิงวันอาทิตย์ หรือจะเป็นผู้ชายวันอาทิตย์ผู้หญิงวันเสาร์เมื่อมารักกันแล้วจะเป็นคู่รักที่ทรงพลังมากนะครับเป็นคู่รักที่จะเกิดความแข็งแกร่ง เป็นความรักที่มั่นคงยิ่ง เป็นความรักที่จะผลักดันให้ได้ดีซึ่งกันและกัน คือเป็นความรักที่มัน เขาเรียกว่าช่วยระวังหน้าระวังหลังให้ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี และอยู่ด้วยกันแล้วจะรุ่งเรืองและร่ำรวยมาก เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดี นับถือและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าผมจะบอกตรงนี้ว่า ความรักในแบบนี้นะครับ คือการแมทชิ่งของวันแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำกันหรอกครับสำหรับคู่รักที่เกิดในวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยพยายามเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วความหวานตรงนี้อาจจะเป็นการพูดกันด้วยไมตรีจิตที่ดี พูดกันด้วยความรู้สึกที่ดีน้ำเสียงที่ไพเราะมักจะเป็นคู่รักที่จะไปด้วยกันได้ดีทีเดียวมากๆเลยคู่หนึ่งนะครับ คนวันเสาร์ก็เป็นคนที่รักคนเกิดวันอาทิตย์มีความเข้าอกเข้าใจคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นก็เป็นคนที่ต้องการความเข้าอกเข้าใจอย่างดีจากคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ คนวันอาทิตย์โดยส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนซึ่งชอบเขาเรียกว่า จุกจิกขี้ใจร้อนหรือว่าเป็นคนที่อารมณ์ เจ้าแง่แสนงอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนวันเสาร์เนี่ยก็เป็นคนซึ่งมีความทรงพลังอยู่ในตัวเอง ฉะนั้นเมื่อวันสองวันนี้มันมาแมทชิ่งกันแล้ว มันกลับเป็นคู่รักที่จะไปด้วยกันได้ดีนะครับ จะเป็นคู่รักเป็นแฟนเป็นผัวเมียเป็นสามีภรรยาเป็นคู่รักที่จะรักกันไปได้ดีมากสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ได้โคจรมารักกัน จะเป็นคู่รักที่รุ่งเรืองมาก ชัวร์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทองขอลาท่านไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ใน